อันนี้คืออะไรคะ
มันโผทอดค่ะ
มันโถ
นี่เราจริงๆเรา มันมีเขามีแบบนึ่งด้วยสั่งแบบทอดมา เพราะว่าเราต้องการแคลอรี่สูง เราแก๊งเด็กอ้วนจะต้องกินทอดเท่านั้น เนี่ยฮะ มีนมข้นจิ้มมาให้ด้วย
ช้าๆค่ะ
เขาขายไม่ฟัง
ก็ไปตัดด้วยกันหมดเนี่ย
อืม กรอบนอกนุ่มใน แป้งแน่นกำลังดี ดูสิ ควันขึ้นด้วย ร้อน นี่ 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 อ่ะ อืม อันนี้บะหมี่ใช่ไหม
มีอยู่นาน
ใช่
โอ้โห ถ้วยเบอเริ่มเลย บะหมี่ยูนนาน เขาบอกว่าเป็นหมูสับกับมะเขือเทศ โอ้โห ควันขึ้นเลยอะ อืม เส้นดี
เส้นเดียวกับผัดหมี่ซั่วไหม
ไม่
คนละเส้น
มัน มัน เดี๋ยวนะ อันนี้ดูนุ่มๆ กินใสๆคล่องๆ อร่อยสดชื่น ไป เรามากินกันก่อนดีกว่า
หมดแล้วเหรอ
หมดละ
ไปกินกัน
ไป กินกัน กินกิน